ถ้าคนยังชอบกินของทอดอยู่อะกินยังไงให้เขาปลอดภัยที่สุด
ถ้าสมมติชอบกินของทอดอยู่ โดยที่ยังไม่อยากใช้ตัวช่วยเลยเนาะไม่ใช้อาหารเสริมอะไรทั้งสิ้นเนาะก็คือว่าจริงๆ แค่ปรับลำดับการกินก็ช่วยแล้วนะ การที่เรากินผักก่อน เช่นผักใบ กินเมล็ดเชีย กินเม็ดแมงลักก่อนพวกนี้เราเรียกว่ากลุ่ม soluble fibers หรือว่าไฟเบอร์ละลายน้ำการกินพวกกลุ่มนี้ก่อนเนี่ยจะมีหน้าที่ในการทำให้เราเรียกว่าฟูท้องก่อน อันที่ สอง กินโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์ที่เราชอบกินตามมาเนี่ย เนื้อสัตว์เต็มไปด้วยไขมันคอเลสเตอรอลเนาะ แต่ว่าถ้าเรามีการกินพวกกลุ่มธัญพืชหรือกินผักใบไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง คือไฟเบอร์นะครับที่การบล็อกในการดูดซึม ดูดซึมช้าลง สอง คือว่าพืชก็มีคอเลสเตอรอลเหมือนกันนะ เรียกว่าไฟโตสเตอรอลก็เลยทำให้ดูดซึมช้าลงไปอีก ส่วนที่สามเนี่ยก็คือว่าพอกินผักใบกิน soluble fiber แล้วเนี่ยก็จะลดการดูดกลับของน้ำดี ก็คือทำให้คอเลสเตอรอลในร่างกายลดลงไปด้วยนะครับ การกินผักก่อนกินโปรตีนที่ชอบตามมาทีหลัง กินแป้งสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพองค์รวมดีขึ้น โดยที่อันนี้เรายังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลย แค่สลับลำดับการกินอย่างเดียวเลย